ค่ะขออีกนิดนึงค่ะพอดีปุ๊กซื้อตาชั่งมาใหม่ค่ะเสร็จแล้วเมื่อวานค่ะวันแรกที่ได้ตาชั่งมาค่ะน้ำหนักห้าสิบสองพอผ่านไปสองวันค่ะอาจารย์น้ำหนักลดลงมาโลกว่าๆค่ะก็เลยแบบว่าดีใจคราวนี้ก็เลยอยากรู้ว่าค่ะว่าไอ้ที่มันออกไปอะค่ะมันมันเป็นอะไรที่แบบน้ำหนักเราลดไปอะไรเงี้ยค่ะ
ฟังไว้แล้วลองเก็บไปพิจารณานะครับ น้ำหนักที่หายไปเร็ว และเพิ่มมาเร็ว มักจะเป็นน้ำหนักของน้ำ
อ
หรืออุจจาระที่เราเสียไป
ืม
ผมยกตัวอย่างง่ายๆ มีหลายคนเนี่ยไปชายทะเล ไปกินอาหารทะเล เสาร์อาทิตย์ ปรากฏว่ากลับมาจากชายทะเลแล้ว รู้สึกว่าน้ำหนักขึ้นมาสองโล ไขมันไม่ได้มาเร็วขนาดนั้น
อ
ไอ้ที่มาเร็วก็คือน้ำที่เพิ่มขึ้นและยังไม่ได้ฉี่ออกไป
ื ม
เวลาคุณไปกิน อาหารที่รสจัด นะครับ หรืออาหารที่มีโปรตีนสูง ร่างกายจะดึงน้ำไว้เพื่อใช้งานในการดำเนินการเกี่ยวกับโปรตีนพวกนี้ เพราะฉะนั้นอาหารทะเลนี่มีโปรตีนสูง ไขมันสูง พอคุณกินเยอะร่างกายจะอุ้มน้ำเพื่อเอาไว้ดำเนินการเกี่ยวกับโปรตีน เพราะฉะนั้นน้ำหนักมันจะขึ้น แล้วผ่านไปสักอาทิตย์พอเขาดำเนินการกับโปรตีนเสร็จแล้ว น้ำหนักมันก็จะค่อยๆลง เพราะฉะนั้นน้ำหนักที่ขึ้นหวือหวาเนี่ยขึ้นหวือหวาลงหวือหวามักจะเป็นเรื่องของน้ำส่วนเกิน
อืม
กับ อุจจาระที่เพิ่งขับถ่ายไป ก็มีคนเยอะแยะครับ ซื้อยาระบายมากิน แล้วบอกว่าน้ำหนักหายไปตั้งครึ่งโลเนี่ย ถ่ายพรวดซะหมดเลยนะครับ
ดีใจค่ะ นึกว่าผอมแล้ว
อันนี้มันก็แฟบชั่วคราวแฟบชั่วคราว
อ๋อค่ะอาจารย์